บัญชีคำพื้นฐาน วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2 ชุดที่2 คำที่ 11 ถึง 20 กระสอบ กล้า กอ ก่อ กอง ก้อน กะปิ กะเพรา กะลา ก้าง